วันนี้แอดมินจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องวิทยุ Android นะครับ ตัวนี้ตัวค่อนข้างจะเป็นตัวท็อปแล้วนะครับ สี่ แรม หกสิบสี่ ครับ อันนี้ที่เปิดอยู่เป็น YouTube นะครับ ออกมาครับก็จะเป็นหน้า ก็จะมีตัวเป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ครับ ประมาณนี้ อันนี้ใส่ออปชั่นเต็มนะครับ ใส่กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ แบ่งข้างซ้ายขวาให้เห็นเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย ถ้าคนไหนสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้เป็นตัวท็อปสุดครับ ครับ นี่ครับ ความไวจะไวมาก ครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ ใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ นี่ครับ กล้อง สามร้อยสิบ ใส่ ปาเจโร่นะครับ นี่ผมเข้าฟังก์ชัน YouTube ครับ ประมาณนี้ นี่ครับระบบไวมาก ค่อนข้างไวมากนะครับ เดี๋ยวผมพาตัดไปดูเรื่องกล้องนิดนึง นี่นะครับ มันจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ มีทั้งคัน ประมาณนี้เลย นี่ครับ นี่กล้องหน้าอยู่นี่นะครับ นี่กล้องด้านข้าง แล้วก็ กล้องหลังนะครับ ประมาณนี้ ใครสนใจกล้อง สามร้อยหกสิบ ก็คุยกันได้เลยนะครับ